ครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ ด้านหน้าทางเข้าของสถานีขนส่งกรุงเทพเอกมัยนะครับ อันนี้จะเป็นร้านหม่าล่า ที่เป็นที่นิยมของชาวต่างชาติครับ ตรงนี้ก็เป็นหนึ่งในฮับที่เชื่อมต่อผู้คนกับภาคตะวันออกเลยนะ ไหนๆเราก็มาที่เอกมัยแห่งนี้แล้วนะครับ ก็ มันก็อดไม่ได้ครับที่จะต้องเข้าไปดูหน่อยนะ กับสถานที่ในความทรงจำเหมือนกันของใครหลายๆคนรวมทั้งผมด้วยนะ นี่ครับก็มีสุสานพานพาณิชย์ครับ ปิด ก็เข้าใจได้นะ วันนี้มันวันหยุดเสาร์อาทิตย์ ตรงข้ามตรงนี้เห็นทองทองนี้ก็เมเจอร์สุขุมวิทแล้วครับ หรือเมเจอร์สาขาเอกมัยนะ เป็นหนึ่งในเมเจอร์สาขาเก่าแก่ของย่านนี้นะในฐานะโรงภาพยนตร์ ก็แสดงเห็นถึงความครบของย่านนี้ครับว่า มีอะไรให้ดูอย่างหลากหลายครับ แต่ก็นั่นแหละครับวันนี้เราจะมาพบกับท้องฟ้าจำลองกรุงเทพครับ นี่ครับเราต้องมาดูกันหน่อยนะ คนที่เป็นญาติคนที่เป็นสถานที่วิทยาศาสตร์เก่าแก่ คู่บุญของเด็กที่ต้องมาทัศนศึกษาครับก็ต้องมาที่แห่งนี้นะ ก็ยังมีคนเข้ามาท่องเที่ยวอย่างเรื่อยๆครับ แล้วก็มีโซนได้พักผ่อนหย่อนใจ มีเครื่องเล่นด้วยนะ เข้าออกได้หลายทางครับตรงนี้ก็เดินออกไปทางถนนอีกสายหนึ่งได้นะ เพราะว่าตรงนั้นจะเชื่อมไปยังโรงเรียนปทุมคงคาที่อยู่ด้านหลัง บวกมาตรงข้ามก็นี่เลยครับ เมเจอร์เอกมัยครับ โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกัน มาอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นลานจอดรถครับตรงเข้าไปก็จะเป็นเออเป็น สระว่ายน้ำครับหรือสนามกีฬาครับ เพราะว่าตรงนี้เข้าไปโรงเรียนปทุมคงคาครับ นี่ครับก็เป็นบรรยากาศร่มรื่นของท้องฟ้าจำลองครับ ลมแรงด้วย เมเจอร์เอกมัยก็เป็นสถานที่ที่ ผูกพันกับผมนะ มองอีกครั้งก็รู้สึกแบบนึกถึงความหลัง นะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศคร่าวๆกันดีกว่านะ นี่ครับก็เดินซิกแซกไปตามแนวตรงนี้เลยนะเข้าออกได้หลายทางครับ เดินทางสะดวกด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส ครับผม อันนี้ก็จะเป็นอาคารนิทรรศการวิทยาศาสตร์หลักครับส่วนโซนดูดาวก็อยู่ลึกเข้าไปเดี๋ยวเราจะไปดูกัน อันนี้ก็เป็นนิทรรศการเกี่ยวกับความตระหนักรู้ด้าน พลังงานครับก็ผมคงไม่ได้เข้าไปดูข้างในนิทรรศการนะเพราะเกรงว่าเขาคงไม่ให้ถ่ายมากนักครับและอย่างนึงคือเสียเงินด้วยครับ เรทราคาช่วงนี้ก็ห้องนิทรรศการห้าสิบบาทเข้าไปดูดาวก็ห้าสิบบาทรวมกันเป็นร้อยหนึ่งครับก็ถือว่าราคาก็อัพมาเรื่อยๆตามยุคนะ แต่ก็ยังไม่แพงมากจนเกินไป เหมาะสำหรับเข้ามาท่องเที่ยวได้ทั้งครอบครัวในหนึ่งวันครับ ชวนแฟนมาเดท พาลูกมาเที่ยวพาเพื่อนมาเที่ยว ตอบโจทย์หมดยังตอบโจทย์อยู่นะ นี่ครับก็ แพนให้ดูอาคารนิทรรศการส่วนนี้ครับน่าจะเป็นโซนใหม่นะ แล้วก็ออกมาตรงนี้ก็ เข้าไปที่อาคารกลางน้ำได้ครับ นี่ครับก็อาคารหลักครับ โซนจำหน่ายตั๋วก็ยังมี คนต้องอยู่ขั้นต้องต่อแถวซื้อตั๋วครับก็คือจะได้รับความนิยมอย่าง ไม่ขาดสายครับ โรงเรียนก็ยังพาเด็กนักเรียนมา ทัศนศึกษา เยอะอยู่ครับ เรียกได้ว่าเป็นที่เที่ยว ประจำกรุงเทพโซนตะวันออกที่ไม่มีวันตายนะ อันนี้ก็จะเป็นแท่นพระฤกษ์ครับที่ในหลวงรเก้าเคยมาเปิดเมื่อ ประมาณปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ได้ครับ เรียกได้ว่ามีมากว่าห้าสิบปีแล้วนะที่นี่ แต่อาคารเขาปรับปรุงปรับปรุงอยู่ตลอดครับ มันก็ดูเก่าแต่ก็ไม่ขนาดนั้นนะ นี่ครับก็ เข้าไปข้างในก็เป็นนิทรรศการวิทยาศาสตร์ครับ เด็กสามสิบบาทครับผู้ใหญ่ห้าสิบบาท เดี๋ยวผมเน้นรอบนอกแล้วกันนะ อันนี้เป็นเทศกาลสิ่งแวดล้อมโลก
อ่าตอนนี้ทั้งบัตรที่ซื้อออนไลน์แล้วก็เคาน์เตอร์เหลือสองที่นั่งสุดท้ายของวันนี้ค่ะ
โหเหลือสองที่หน้าสุดท้ายครับก็แสดงว่าวันนี้นี่
ท่านผู้ชมท่านใดที่ลืมโทรศัพท์ไว้ติดต่อที่ห้องประชาสัมพันธ์นะคะมีท่านใดทำโทรศัพท์มือถือหล่นหายไหมคะ
คับคั่งครับ ผมผมนี่ไม่ได้ดูดาวแล้ววันนี้ แต่ไม่เป็นไรเราดูโซนวิทยาศาสตร์ฟรีก็ได้ ก็จะมีวัตถุวิทยาศาสตร์มากมายครับแต่ว่าด้วยความที่ที่นี่คือท้องฟ้าจำลองเขาจะเน้นเรื่องอวกาศนะ ว้าวนี่ก็จะเป็นเอ่อ เครื่องกลครับวิทยาศาสตร์ก็จะเป็นแนวแนวเครื่องจักรนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็นหุ่นยนต์ Star Wars สไตล์ครับ นี่ครับมุมนี้สวยนะท้องฟ้าจำลองกรุงเทพ อาคารนี้คือเก่าสุดเลยครับ ก็ถือว่าหรูหราหมาเห่านะ ปัจจุบันนี้ก็ยังหรูอยู่ นาฬิกาแดดครับก็ นาฬิกาแบบเก่านะ อันนี้ก็เป็นยานลงดวงจันทร์ของอพอลโลสิบอพอลโลสิบเอ็ดครับ อเมริกาเขาบริจาคให้เรานะ นี่ครับมอบให้พศสองพันห้าร้อยสิบสี่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันอีกนิดนึงนะ มาอยู่ด้านหน้าอาคารดูดาวครับ ณ เวลาที่ผมมานี่นะครับเป็นวันอาทิตย์ครับ คับคั่ง บัตรดูดาวเต็มแล้วนะ เหลือแค่ชมนิทรรศการวิทยาศาสตร์ครับ นี่ก็มีลูกโลกจำลองให้ดูกันด้วย ก็มีทวีปครับ ก็เด็กๆก็มาหมุนดูรอบโลกครับ เข้าไปข้างในก็จะเป็นร้านอาหารนะ ศูนย์อาหารห้องน้ำอุปที่ขายของเล่นเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ครับ คนยังเยอะอยู่ครับ เรียกได้ว่าบรรยากาศนี่ไม่เงียบเหงานะ นี่ก็เป็นเครื่องบินของกองทัพอากาศครับ ถือว่าไม่ต้องไปไกลก็ได้ดูเครื่องบินนะ นี่ครับของ Royal Thai Air Force เราไปสำรวจกัน
จัดจำหน่ายเฉพาะบัตรเข้าชมนิทรรศการวิทยาศาสตร์เท่านั้น บัตรชมการแสดงทางท้องฟ้าจำลองเต็มแล้วทุกรอบการ
เรียกได้ว่าประกาศหลายรอบครับว่าเต็มหมดยันบ่ายสามครับ วันอาทิตย์คนเยอะมาก
Shows are sold out. Right now.
อันนี้ก็เป็นแนวเครื่องบินรบครับ ส่วนนี้ก็เป็นเครื่องบินโดยสารนะ นานแล้วครับ ก็ดูโทรมๆไปบ้างแต่ว่าก็พอดูได้ คืนนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ของเครื่องบินครับ เป็นของอเมริกานะ สมัยนั้นเป็นยุคอเมริกันครับที่สร้างท้องฟ้าจำลองของแล้วก็เป็นของอเมริกันซะเยอะนะครับ สงครามเย็นนะช่วงนั้นต้านคอมมิวนิสต์นี่ครับก็ล้อเครื่องบินนะ สมัยนั้นจะเป็นใบพัดหมุนอย่างนี้อยู่เลยครับ อันนี้สร้างอะไรเนี่ย ทำอะไรอยู่เรื่อยๆเลยนะครับเนี่ย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอ่อทางขึ้นเครื่องบินนะ ไม่ให้ขึ้นนะครับ
บัตรชมการแสดงทางท้องฟ้าจำลองเต็มแล้วทุกรอบการ
กองทัพอากาศไทยครับ ถ้าเป็นฝั่งนู้นก็จะเป็น Royal Thai Air Force
Right now, only the ticket for the science exhibitions are available. Apologize for the inconvenience and thank you for your understanding.
ถ้ามาช้านี่ไม่ได้ดูดาวเลยนะครับ วันเสาร์วันอาทิตย์นี่ก็ต้องรีบมาหน่อยนะ นี่ครับก็สองเครื่องบินรบสองเครื่องบินรบเครื่องบินไทยอะไรกันแทนได้นะ ถือว่าก็มีโซนนิทรรศการอะไรปลอบใจกันได้ครับ เครื่องบินก็เครื่องยนต์อะไรเริ่มหลุดลุ่ยแล้วนะ บ่งบอกว่าเก่ามากแล้วแต่ว่ายังได้ยังได้อยู่ ถือว่าเป็นความคลาสสิกไป นี่ครับมีลานหมุนอยู่ตรงกลางถ้าเป็นวันธรรมดานี่ เด็กชุดนักเรียนเพียบครับทัศนศึกษานะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้ครับเดี๋ยวหลังจากนี้ผมจะ รอไปถ่ายข้างในโซนนิทรรศการวิทยาศาสตร์ในอาคารท้องฟ้าจำลองครับดูซิว่าจะถ่ายได้ไหม โอเคครับเดี๋ยวเรามาถ่ายนิทรรศการวิทยาศาสตร์กันสักหน่อยนะ ด้านอวกาศครับเพราะว่าเช็คแล้วถ่ายได้ครับอันนี้เป็นโซนปรับปรุงใหม่ครับเป็น หมู่ดาวในมอนิเตอร์ขนาดใหญ่นะส่วนข้างในตรงนี้ก็จะไปดูดาวได้ครับ เต็มแล้วฮะ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นหอเกียรติยศดาราศาสตร์ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ครับผู้คำนวณสุริยุปราคาเนี่ยแม่นยำครับที่ประจวบคีรีขันธ์ ตำบลหวากอนะครับจำได้แม่นเลย เป็นพระบิดาวิทยาศาสตร์ไทยครับก็จะมีกล้องโทรทัศน์อะไรพวกนี้ด้วย ปะเดี๋ยวเราเดิน เดินดูให้ครบครับ หมุนเป็นทวนเข็มนาฬิกานะ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เลนตาครับ ในการดูกล้องต่างๆทางดาราศาสตร์นะครับผม นี่ครับกล้องโทรทัศน์ตั้งสวนหลังบ้าน กล้องโทรทัศน์อวกาศครับและนี่ก็จะเป็น ภาพถ่ายโดยคนไทยครับ ที่เป็นเกี่ยวกับหมู่ดาว ทางดาราศาสตร์ครับผมไปไปกันต่อ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำจำลองของทางสถานีอวกาศนานาชาติครับ การเข้าห้องน้ำในอวกาศนี่ถือเป็นเรื่องใหญ่นะครับ ถือว่ายากพอสมควรเลยนะ แล้วก็จะเชื่อมกับห้องน้ำของจริงครับด้านนอกครับห้องน้ำปกตินะ นี่ครับก็จะมีความรู้เกี่ยวกับอวกาศครับ การปัสสาวะอะไรพวกนี้ครับ เป็นเรื่องของอุกกาบาตครับ หลังห้องน้ำแล้วก็เป็นอุกกาบาตที่ค้นพบในประเทศไทยนะฮะ นี่ครับเป็นอุกกาบาตหลายชนิดเลยนะ ส่วนมากก็เน้นของต่างประเทศเป็นหลักนะ ฝนดาวตกเนบูล่าฮะ อันนี้ก็จะเป็นประวัติของท้องฟ้าจำลองละ นี่ครับก็เป็น ที่จำลองเทคโนโลยีด้านอวกาศของไทยในยุคสงครามเย็นนะครับผม สองร้อยแปดสิบที่นั่งครับด้านในตรงนี้ ก็จะมีเครื่องฉายดาวจำลองครับก็ดูดาวได้แบบอลังการเลยนะ บรรยากาศก็ลึกลับลึกลับธีมอวกาศครับ กาแล็กซี่ทางช้างเผือก กาแล็กซี่ก็มีหลายกาแล็กซี่นะ มีทั้ง เอ สามหก เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เอ ห้าหก ห้า จี ครับ พัดอัลต้าเนี่ยพวกนี้ก็มีเยอะครับหลายกาแล็กซี่เลยนะ นี่ก็เป็นโลกระบบสุริยะครับ กาแล็กซี่ทางช้างเผือก แต่คลิปของช่องถ่ายจากกาแล็กซี่ เอ สามหก นะครับ อันนี้ก็เป็นกลุ่มดาวต่างๆนะ หมู่ดาวนี่ก่อนไปดูดาวก็จะสอนวิธีดูดาวว่าดูอะไรบ้างนะครับ ก็ข้ามกันไปอันนี้ก็เป็นด้านในยานอวกาศครับผม ชุดนักบินอวกาศครับ ก็เป็น มาดูแล้วก็ได้ความรู้เด็กมาดูก็สนุกครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ หวังว่าที่นี่ก็จะจุดประกายให้คนไทยอยากไปอวกาศกันมากขึ้นนะ นี่ครับคนก็เริ่มต่อแถวเข้าดูในรอบต่อไปแล้วนะ มารอตั้งแต่ยังไม่เสร็จเลยครับ ส่วนเข้าไปจะมีอะไรให้ดูบ้างก็ตามนี้ครับสำหรับท้องฟ้าจำลองก็ประมาณนี้เลยครับ